พูดคุยกันในวันนี้นะคะกับพี่เอค่ะ คุณธนเดช รังษีธนานนท์จากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอยสวัสดีท่านครับ
ค่ะ พี่เอ SET เปิดบวก แล้วก็บวกเป็นตัวเลขสองหลัก
ครับ
บนความคาดหวังหลังจากที่เราเห็นว่าที่
อืม
ว่าที่รัฐมนตรีในส่วนของกระทรวงเศรษฐกิจไหมพี่
ครับ ก็จริงๆก็ถือว่าเอ่อดูผลงานเนาะเพราะว่าแต่ละท่านเองเนี่ยถ้าถ้าดูจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์
อืม
เอ่อรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคุณเอกนิติก็ทราบอยู่ว่าอยู่กระทรวงการคลังจริงๆเนี่ยท่านเป็นแคนดิเดตปลัดด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดท่านลงมาเล่นการเมืองก็เท่ากับว่าท่านเลือกเส้นทางนี้แล้วถูกไหมท่านคงไม่กลับไป
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนจากปลัดเป็นรัฐมนตรีเลย
ใช่ไหมคือจริงจริงๆผมว่าท่านมีโอกาสนะถ้าดูจากสายงานที่ท่านเอ่อทำหลายหน้าที่ก็คือเรียกว่าเทรนที่เป็นปลัดแต่ว่าโอเคละถ้าเกิดท่านเลือกที่จะมารับงานต่อทางด้านการเมืองท่านคงจะไม่กลับไปทำกระทรวงการคลังแล้วก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์แต่ก็ถือว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ที่ทุกคนมีความหวังนะครับเอ่อรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานอ่าอดีต
อืม
ซี อี โอ ของปตทก็แน่นอนแหละเก่งอยู่แล้วแล้วก็กระทรวงกระทรวงเอ่อพาณิชย์ก็เป็นคนคนปัจจุบันแล้วก็ทำหน้าที่ต่อถ้าตามข่าวนะครับแล้วก็ต่างๆเนี่ยผมคิดว่า ก็ก็เป็นอะไรที่กลางๆแล้วกันไม่ไม่กล้าจะบอกเป็นบวกเป็นลบเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ที่ผลงานที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเองเนี่ยตลาดก็เข้าใจว่าน่าจะแรลลี่ต่อเนื่องแต่เห็นด้วยครับตลาดมันก็มีข้อจำกัดเพราะอะไรเพราะตลาดเขามักจะมองไปข้างหน้าก่อนเขาจะไม่รอปุ๊บแล้วเขาเดินคือธรรมชาติตลาดเป็นอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยผมว่าตลาดการที่ปรับขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ยหนึ่งสะท้อนความรู้สึกโล่งอกโล่งใจว่าโอเคเราได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองแล้วก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับที่เหลือก็เป็นครม.ซึ่งก็คงจะทราบตัวหน้าตาครม.สัปดาห์นี้ผมว่าน่าจะเคาะจบแล้วก็ยื่นทุนเกล้าให้ในหลวงในหลวงคงโปรดเกล้ามานั้นทุกอย่างรอทางครม.คุณอนุทินก็คงจะแถลงนโยบายให้กับสภาก็จะเริ่มต้นนับหนึ่งเลยสำหรับตัวครม.ของคุณอนุทินซึ่งผมเชื่อว่าคงจะอยู่ประมาณปลายปลายกันยาหรือต้นต้นตุลาก็จะเป็นรัฐบาลใหม่ตรงนั้นเองก็จะพิสูจน์ฝีมือแต่ว่าถามว่า
อืม
SET เป็นยังไง SET ก็เล่นล่วงหน้ามาสักพักแล้วนั่นเนี่ยไม่แปลกหรอกที่นักกราฟเนี่ยจะให้ตัวเลขที่หนึ่งสองแปดศูนย์ไปก่อนเพราะว่าเป็นแนวต้านเดิมที่ขึ้นไปแล้วก็ไปทดสอบแล้วก็ไม่ผ่านงั้นแน่นอนละหนึ่งของเราเองอ่ะเราก็มองหนึ่งสองเจ็ดศูนย์อ่ะหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ไม่น่ายากแล้วนะครับแต่ยืนได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าอเมริกาเองก็มีท่าทีถอยๆนะอเมริกาเองท่าทีถอยเพราะตัวเลขการจ้างงานดูจะ
อืม โอ้เจอตัวเลขนอนฟาร์มวันศุกร์ไปตกใจเลยพี่เอ
ค่อนค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแย่
อืม
ใช่พี่ว่าค่อนข้างจะสะท้อนแย่งั้นแน่นอนสัปดาห์หน้าเฟดลดดอกเบี้ยแน่แต่ว่าลดดอกเบี้ยแล้วจะกี่ครั้งอ่ะจะสองครั้งหรือจะไปสามครั้งหรือจะมีสัญญาณอะไรหรือเปล่าแต่นั้นเนี่ยในบ้านเราค่อนข้างจะโอเคพี่ว่าคงให้โอกาสคุณอนุทินในการได้โชว์ฝีมือแต่ว่าจอยมันก็ไม่กี่เดือนทุกคนก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรไปไกลหรอกสี่เดือนสมมุติถ้าคุณอนุทินอยู่ครบสี่เดือนไม่ไม่ได้มีอะไรที่มาบั่นทอนให้ต้องยุบสภาก่อนเนี่ยก็ยุบสภาก็สองเดือนแล้วก็ รอทางกลต.
พิจารณาดูคุณสมบัติของสสโอ้โหเราไปไกลมากนะเนี่ยเราอยู่รัฐบาล <laughs> นี้เราไปไกลแล้วก็บวกลบจากนี้ไปก็อีกแปดเดือนถึงจะได้รัฐบาลชุดใหม่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสามนะครับแต่ว่าสั้นๆตลาดก็คงจะรู้สึกโอเคละเพราะว่าชัดเจนแล้วแล้วกันแต่ว่า
<laughs> ค่ะ อืม
upside อาจจะจำกัดเช่น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็อีกอันคือ หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งที่ว่าในประเทศน่าจะเคลียร์แล้วที่เหลือก็คงไปอยู่ที่ตัวเลขเช่นสัปดาห์นี้จะมีตัวเลข
อืม
พี พี ไอ ซึ่ง พี พี ไอ เนี่ยทำให้หลายๆคนผิดหวังเพราะว่ามันดีดขึ้นมาแรงมากถ้าใครจำตอน
อืม
พี พี ไอ เดือนที่ผ่านมาได้โอ้โหตลาดนี่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนด์เลยอะเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วขึ้นมาเยอะก็เพราะใครเพราะคุณทรัมป์นั่นแหละ
ช็อกเลย ค่ะ
โทษใครได้ยังคุณทรัมป์เองก็เป็นคนบอกว่าขึ้นภาษีนี่ยังไม่เต็มที่นะเพราะว่าอะไรยังยังเป็นช่วงต้นๆของการที่เอ่อทรัมป์
อืม
tariff เนี่ยเพิ่งจะมีผลใช่ไหมครับสิงหาคมฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องทรัมป์จะเป็นเรื่องหลักสำคัญมากพอสมควรถ้าเกิดไม่ไม่รวมเฉพาะตัว ท่าทีรัฐบาลแล้วก็นโยบายต่างๆเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะเรื่อง tariff ก็มีผลแล้วก็
อืม
สัปดาห์นี้ก็มีตัวเลข ซี พี ไอ ด้วยเหมือนกันงั้นสัปดาห์นี้ก่อนที่จะมีการประชุมเฟดในในกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยตัวเลข พี พี ไอ แล้วก็โดยยิ่ง ซี พี ไอ นะจะมีนัยสำคัญต่อตลาดค่อนข้างมากซึ่งแนวโน้มที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าตัวเลขทางด้านสัญญาณทางด้านเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นเป็นบวกกับตลาดหุ้นเท่าไหร่คือค่อนข้างจะปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ในโทนที่สูงนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้าบ้านเราเดี๋ยวรอดูครม.หน้าตาเป็นยังไงแล้วก็แน่นอนอ่ะที่มีข่าวกันในช่วงสุดสัปดาห์ก็คือนโยบายคนละครึ่งเอากลับมาใช้อีกก็ไม่แปลกถ้าจะเห็นหุ้นกลุ่ม
อืม
retailer หุ้นกลุ่มรายย่อยการบริโภคเนี่ยจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะแต่ดูทุกอย่างมันเหมือนระยะสั้นหมดเลยอ่ะพี่เอ๋
ก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าถ้าถ้าฟังทางพรรคประชาชนพูดก็ค่อนข้างดุนะโอ้โหคุณหัวหน้าพรรคนะฉันไม่ได้เลือกเธอมาเพื่อเป็นบริหารประเทศนะฉันเลือกเธอมาเพื่อยุบสภาโอ้โหคำพูดเนี้ย
เออ ใช่
มันมันออกแนวข่มนิดๆนะข่ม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 นายก <laughs> พอสมควรใช่ไหมฟังดูแล้วก็โอ้ไม่จ่ริงๆตั้งตั้งแต่ดูการเมืองมาไม่ไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้นะพี่พี่ต้องยอมรับความจริงพี่ไม่ได้อะไรกับพรรคการเมืองนะแต่การพูดอย่างเงี้ยคือก็อาจจะทำให้นายกเรื่องแต่ผมเชื่อว่าคุณอนุทินแกอยู่ในการเมืองมาเรียกว่าหลายหลายหลายเรียกว่าหลายหลายนานมากอ่ะท่านก็คงจะรู้ว่าสิ่งสำคัญที่เข้ามาดูแลเนี่ยคืออย่าไปใส่ใจเรื่องพวกนี้มากก็คือเดินหน้าทำนโยบายเพราะว่าอีกสี่ห้าเดือนหรือว่าอีกเจ็ด
ใช
อีกสี่เดือนบวกหกเดือนเลือกตั้งใหม่แล้วเนี่ยจุดสำคัญที่ควรจะเลือกตั้งพรรคภูมิใจไทยหรือไม่จะเอาชนะพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่เนี่ยก็คือผลงานงั้นพี่เชื่อว่าคุณอนุทินน่าจะโฟกัสที่ผลงานก็จะชี้ว่ากันที่สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนจากนี้ไปว่าพรรคภูมิใจไทยจะเข้ามาแทนที่พรรคเพื่อไทยได้หรือเปล่าเพราะว่า
อืม
โอกาสจะมาแข่งขันกับพรรคประชาชนก็อาจจะคนละแล้วกลุ่มลูกค้ากลุ่มลูกค้าของพรรคประชาชนก็เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มลูกค้าของพรรคภูมิใจไทยก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะตรงตรงกับทางพรรคเพื่อไทยงั้นภูมิใจไทยจะมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลแต่ตั้งรัฐบาลหรือไม่ครั้งหน้าต้องอยู่ที่ว่าจะแย่งคะแนนเสียงจากพรรคเพื่อไทยได้มากแค่ไหนนะครับ
ค่ะ อืม พี่เอ๋ถ้ามันเป็นมันเป็น สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในระยะสั้นแปลว่าในช่วงครึ่งปีหลังอ่ะ จี ดี พี เราไม่น่าเปลี่ยนละ แม้ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ
พี่ ที่ว่าถึงเปลี่ยนก็ไม่เยอะครับ คือแหมมันก็นี่ก็เดือนถ้าไปเดือนกันยาแล้วเนอะแล้วกว่านโยบายจะออกมาแล้วนโยบายมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเชิงโครงสร้างหรอกเนื่องจากว่าตัวงบประมาณเนี่ยก็เข้าใจว่าผ่านวาระสามแล้วก็รอทางวุฒิสมาชิกซึ่งพี่ว่าผ่านฉะนั้นเนี่ยแน่นอนอะว่ามันจะมีเงินไหลไปที่กระทรวงต่างๆตามที่เขาตกลงกันไว้อยู่แล้วที่เกิดขึ้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเช่นจะต้องดึงเงินมาเพื่อทำโครงการเช่นอะคนละครึ่งที่ว่าเขาน่าจะมีงบอยู่
อืม
แล้วก็น่าจะเพียงพอว่าคนละครึ่งก็คือรัฐครึ่งหนึ่งประชาชนครึ่งหนึ่งก็ทำได้ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการโยกงบประมาณบางส่วนที่เอามาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจถามว่ามันจะมีผลอย่างมีนัยยะว่าเออครึ่งหลังเศรษฐกิจไทยจะโตอย่างมากมายหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้คาดหวังเยอะกัน
อืม
ฉะนั้นถ้าดูจากการคาดการณ์เศรษฐกิจที่คิดว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยนะครับโตมาสักเอ่อสองเปอร์เซ็นต์เศษๆหรือสอง
สองจุดสองสองจุดสาม
ประมาณนี้นั่นหมายความว่าในครึ่งหลังเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็คงจะเติบโตได้ไม่มาก
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกลบอาจจะบวกบวกนะครับจะมากจะน้อยก็อาจจะดูตัวเลขการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวแล้วเกิดว่ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาแล้วมันเกิด พายุหมุนอะไรบางส่วนก็อาจจะทำให้การบริโภคดีขึ้นได้งั้นแน่นอนว่าครึ่งหลังตัวเลขเศรษฐกิจไทยคงโตไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ งั้น ก็ทั้งปีก็อาจจะโตสองบวกแต่ว่าคนคาดการณ์ว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยก็ยังโตต่ำสองงั้นพี่คิดว่าสุดท้ายแล้วพอตลาดหุ้นไทยฟื้นขึ้นไปได้เนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเศรษฐกิจไทยจะโตได้ขนาดไหนมันก็เลยเป็นข้อจำกัดว่าหุ้นไทยก็อาจจะไม่ได้คาดหวังสูงว่ามันอาจจะไปไกลโอเค
อืม
หนึ่งพันสามร้อย พี่ว่าก็มีลุ้นนะแต่ว่าด่านแรกก็หนึ่งสองแปดศูนย์ตามสไตล์นักเทคนิคแล้วก็ขยับขึ้นไปสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย ก็รอดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้หรือเปล่าก็คาดหวังอะไรก็คาดหวังว่าถ้าถ้าเกิดมาตรการของคุณทรัมป์ไม่ได้กระทบต่อการค้ามากก็โอเคหรือถ้าเป็นข่าวดีก็คือว่าศาลสูงสุดบอกว่าคุณทรัมป์ไม่มีอำนาจโอ้โหพี่ว่าอันนี้มีลุ้น มีลุ้นที่จะมีโอกาสแรลลี่ต่อเนื่องได้แต่ว่าเมื่อเราไม่รู้เนี่ยก็คาดหวังได้เรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดแล้วแม้แต่คาดหวังเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางคุณอนุทินนะครับ
ค่ะ เราคาดหวังฟันโฟลไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ จริงๆอยากให้เข้ามาต่อนะ
คือพี่ว่า แหมมันมันสี่เดือนนะนะแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ไม่ทำเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่ที่ที่นั่นถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยจะโดนตำหนิ
<laughs>
ค่อนข้างแรงนะซึ่งซึ่งพี่คิดว่าคุณอนุทินก็น่าน่าจะทำตามนะ สี่สี่เดือนที่เกิดขึ้นเพราะว่ารักษาการได้อีกสองเดือนแล้วก็นั่นก็รวมแล้วคุณอนุทินก็ยังอยู่ในอำนาจประมาณสักเจ็ดถึงแปดเดือนแล้วก็ค่อยค่อยมีรัฐบาลเอ่อชุดชุดถัดไปที่เกิดขึ้นงั้นเวลาเนี้ยก็คือช่วงเวลาสำคัญถามว่าคนก็อยากให้อยู่นานไหมก็ถ้าเกิดทำดีทุกคนก็อยากให้อยู่นานแต่ว่าสมมุติว่าถ้าอยู่ไม่ได้ปุ๊บคนก็จะบอกว่าโอ๊ยงั้นก็เลือกคุณอนุทินสิอันนี้อันนี้พูดถึงนโยบายนะไม่ได้บอกว่าเชียร์นะแต่หมายว่าถ้าเกิดทำดีทุกคนก็จะบอกว่างั้นก็เลือกต่อสิเขาก็ต้องใช้นโยบายนี้แล้วถ้าเกิดทำไม่ดีก็บอกว่าเออพอก็ดีแล้วงั้นมันตอบยากนะ
อืม
<laughs> ว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ พี่เอคิดว่ามีมาตรการตอนนี้เท่าที่เห็นเท่าที่คุยกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะที่เห็นชัดๆที่สุดเลยคือคนละครึ่ง แต่นโยบายอันอื่นๆยังไม่ได้เห็นภาพชัดขนาดนั้นพี่เอว่าจะมีการสานต่อนโยบายไหมรถไฟฟ้ายี่สิบบาทจะจะเกิดไหม
ครับ พี่ว่ายาก
จะมีเป็นความเป็นไปได้ไหม
พี่พี่ว่ายากคือพี่ว่าเอ่อถ้าถ้าถ้าเป็นคุณอนุทินน่าจะเน้นนโยบายหนึ่งที่ภูมิใจไทยหาเสียงเพราะว่าอันนี้คืออันนี้คือนโยบายภูมิใจไทยและภูมิใจไทยที่ไม่แน่ใจว่ามียี่สิบบาทหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่คุณอนุทินหาเสียงไว้คือแก้หนี้ ฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการพักหนี้ก็มีกระแสข่าวนะจอยว่าอาจจะมีกระแสข่าวให้มีการพักหนี้เพราะว่าเป็นนโยบายที่ภูมิใจไทยหาเสียงซึ่งพี่คิดว่าคนน่าจะโอเคไหนว่าลูกหนี้ชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับแบงค์ชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านโยบายภูมิใจไทยว่าว่าอย่างนั้นกัญชาเองก็พี่ว่าก้ำกึ่งนะแต่ว่า
อืม อืม อืม
มันก็อาจจะไม่ได้คือก็มีคนจับจับหนุนแต่ว่าคนไม่เห็นด้วยก็ค่อนข้างเยอะงั้นพี่คิดว่าเขาคงเลือกนโยบายที่เขาทำแล้วได้รับคะแนนเสียงที่ตอบรับที่ดีเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นอ่ะโอ้โหถ้าเอานโยบายที่มันมีความขัดแย้งสูงอ่ะมันก็จะถูกโจมตีแน่นอนแล้วก็พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยรอรอแน่ๆ
อืม
รอบนี้พี่ว่าพี่ว่านิติสงครามหรือว่าการประชุมสภาต่างๆอ่ะยังน่าเป็นห่วงเพราะว่าเสียงของภูมิใจไทยแล้วก็พวกพ้องเนี่ยในกลุ่มของเขาเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบ
ค่ะ
แล้วก็ได้จากพรรคประชาชนหนึ่งร้อยสี่สิบที่เหลือก็อาจเป็นคนจากพรรคอื่นซึ่งเอาแน่นอนไม่ได้งั้นแน่นอนตรงนี้พี่คิดว่านโยบายคนละครึ่งแล้วก็นโยบายการแก้หนี้ที่เกิดขึ้นส่วนนโยบายที่ต่อเนื่องจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยพี่คิดว่าเขาต้องดูเรื่องงบประมาณยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยมันมันมันมีงบประมาณหรือเปล่าแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่าที่จะให้เฉพาะตรงนี้หรือว่าควรจะแจกเงินทั้งทั้งประเทศเราอย่าลืมว่าเงินที่ให้มายี่สิบบาทก็คือว่าคนที่ใช้รถไฟฟ้านะ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยเอาเงินกลุ่มนี้ไปแบ่งให้คนอื่นได้ไหมมันก็อาจเป็นไม่ได้คุณคุณอนุทินเนี่ยบอกว่าเอ้ย อ่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าต้องยอมรับว่าคะแนนเสียงของคุณอนุทินไม่ได้อยู่กรุงเทพ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเอาเงินโปรยไปที่ต่างจังหวัดเพื่อไปฐานเสียงของคุณอนุทินเนี่ยน่าจะ
อืม
work กว่าก็ได้งั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่านโยบายของคุณอนุทินจะจะสานต่อนโยบายของเพื่อไทยพี่ว่าเขาน่าจะโฟกัสนโยบายที่เขาหาเสียงไว้มากกว่า
ค่ะ อืม upside จำกัดจากนี้ไปนี่คือด่านแรกนี่คือแค่สิบจุดนะพี่ dowside ล่ะ
ครับ downside จริงๆแล้วว่าถ้าถ้าโมเมนตัมยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยพี่ว่าลงมาทุกคนก็ยังคาดหวังอยู่คือตอนเนี้ยถ้าบอกตรงพี่ก็ต้องมองในเชิงบวกใช่ไหมเอาจริงๆนะยกเว้นแต่ว่ามันเริ่มมีอะไรที่รู้สึกเอ๊ะมันมันชักจะไปต่อไม่ได้อันนั้นพี่ว่าการเมืองอาจจะมีอิทธิพลแล้วตอนเนี้ยทุกคนจะจะมองภาพการเมืองที่โอเคเพราะอะไรเพราะทุกคนคาดหวังเข้ามาต้องดีขึ้นการเจรจาชายแดนไทยกัมพูชามันควรจะต้องดีขึ้นโอ้ถ้าไม่ดีขึ้นนี่สิจะโดนหนักเศรษฐกิจเนี่ยเป็นอะไรที่พี่ว่าจะทำคะแนนเสียงให้อย่างมากกับคุณอนุทินเพราะว่าในยุคของคุณแพทองธารหลังๆก็ไม่ค่อยได้เป็นที่เป็นที่นิยมของของประชาชนเท่าไหร่ไปทำโครงการที่บางทีมันทำไม่ได้งั้นคุณอนุทินน่าจะเน้นโฟกัสตรงนี้มากมากกว่านะครับงั้นงั้นพี่คิดว่า downside อ่ะจำกัดถึงสองห้าศูนย์ตัวแปรที่อาจจะมองเป็นต่างประเทศมากกว่าเพราะในประเทศน่ะพี่คิดว่าเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาต้องทำตัวดีอยู่แล้วล่ะ
อืม
คือหมายความว่าต้องทำให้ดีที่สุดจะไม่ทำอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทางให้โดนวิจารณ์หรือว่า
<laughs> ค่ะ
ถูกอภิปรายหรอกพี่ว่าถ้าเกิดทำอะไรไม่ดีนะเพื่อไทยเนี่ยจะรีบเลยที่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจงั้นมันมันจะทำให้แผนสะดุดมากกว่างั้นระยะสั้นพี่อาจจะให้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัวแปรพี่อาจจะมองไปจากต่างประเทศการประชุมเฟดครั้งถัดไปเอ่อตัวเลขต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูว่ามีท่าทีอย่างไรก็ก็มีที่ว่า
อืม
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ข้างล่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วถ้าเกิดว่ามีนโยบายอะไรที่น่าสนใจตลาดหุ้นอาจจะให้พรีเมียมไปที่ หนึ่งพันสามร้อย แต่จะคาดหวังไปไกลๆ สองพันสามร้อย กว่าๆนะที่ว่ามันอาจจะไปได้ไม่ถึงเพราะว่า ทุกคนอาจจะมองว่าแต่หุ้นไทยก็ต้องยอมรับนะเศรษฐกิจไทยก็โตประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์กว่ามันก็คงจะคาดหวัง
อืม อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนี้ไม่ได้แต่ปีหน้าก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่า สภาพการต่างๆดีขึ้นการค้าไม่ได้รุนแรงมากแล้วก็การลดดอกเบี้ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ้าดีคุณอนุทินสามารถบริหารจัดการประเทศได้ดีเนี่ยที่ว่าเกิน หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยปีหน้าก็ก็อาจจะมีให้เห็นนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมในการประเมินหลังจากที่เราเห็น นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง แล้วก็เห็นชมหน้าคณะรัฐมนตรีบ้างแล้วบางส่วนนะคะ ในมุมของพี่เอ๋นะ